ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
กับอันนั้นน้ำเด้อน มันเอาว่าให้คนจีนหรือคนเกาหลีนี่แหละเป่า
ซันซัน
คนจีนคนจีน
แต่นะเออคนจีนเป่าบางไหนก็เป่าปี๊ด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 บางทีมันก็เอาอันนี้ซุกแต่ไว้
ซัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่ห่อมา
ปี๊ดปี๊ดปี๊ด
ปีนแล้วปีนแล้วแห้งไหนมัน
เออปี๊ดแล้วจับออกมาจะให้บักฮานั้นอมมันอ๋อ กับเอาปิงปองเนี่ย
อืม
เขาสิบอกว่าหาข่อยแล้วเธอแรกไม่ยยุ่ย
มึงอยากไปเนาะ
เออเออ
เว้ยไอ้ข่อยเอา
หอดเจ้าปูเป็นจังไหนหอดเจ้าปูเป็นจังไหน
ฮะ มาหอดปุ๊บข่อยนั่งอยู่นี่จะวันเห็นได้ไหนแม่ เอาร่วมสนุกเลยค่ะ ก็หน่าข่อยนี่แม่
เออเออเออ
ข่อยอยู่จังสิล่ะ
ขนาดคนมักต้องมัก
มันอยากไปหลายกว่ากูพามันไปเบิ่งคักๆกว่า
มันบ่ได้มีความ เป็นตาอยากบ่ได้มีความหยังเจ้าจักบ่ว่าบัดพ่อไปเห็นจังซั่นแหละมันมีแต่ความเป็นตาขี้เดียจ
ย่าน เออค่ะมึง
คือมันหลายเกินไปคือมันนั่น
ไม่ใช่ เข้าใจไหมว่ามันบ่ได้รุ่นมันเห็นแบบ
แมนมันเห็นแบบบ่ได้รุ่น
โจงแจง
มันเลยเป็นหนาเกลียดนะ
บับบับแวมแวมไง
ว่าใส่หยังเลย
เว้ยเอเล่เลยแล้ว
มึงยัดบ่บัน
ฮะ
ลูกปิงปอง
มันก็ได้งัดให้เขาตัวเขาบ่หนีแหม
ไอ้ยัดตัวน้อยรวมสนุก
ร่วมสนุก
อ๋อร่วมสนุก กลับไปหอดห้องน้ำเมียบ่บัดนี่
เว้ยเกือบมันน้อยคอยเกือบมันห่า คอยเชิงวิ่นอีฮอตกับโยงเสียอีฮอต อีฮอตกับบ่อีฮอต เฮ้ยกับว่า
กำหอดเนียน
อันนั้นเป็นผู้ชายเด็ก
กำหอดเนียนว่ามันไข่วะเนาะ
อ่าก็ให้เยอะๆฟังเลยของผู้ชายค่ะ
โอ้ยผู้ชายนี่เขาว่ามัน ห่วย ขวดนี่แล้ว
บ่
ผมว่ามันขวดเลยนี่แหละ
ปานนั้นน่ะ
ฮะ
ใหญ่
โหนี่ล่ะซ้ำนี่เลยยังเอเล่มั่งสิเลย
น้อยอยู่บ้างค่ะ
มัน
นี่จะบักซักไล่เต็มตัว
โมเมนมันสั้นขึ้นหรือมันตกเตเซ
เออดูกระดาษ
มันก็สั้นขึ้นนั่นแหละคือมันกินไม่อากาศมันแข็งตลอดเวลานะ
สั้นสั้น
โอ้ย่างเกเดเกเดมาเลยบ่
ว้าย ข่อยว่าข่อยอยากได้ซ้ำนี่ได้บัดห้าคุยว่าข่อยนะเอ้ยอย่ามาบอกซ้ำหำแบบพี่แก่ออกหลดเลย
นะ สัวเนาะ
แล้วคนมักต้องมักกันเห็นแบบนั้นคือบ่ไหวได้ถอยมาสั่นว่า
ที่แรกเบิ่งแล้ววันนี้อยู่ว่าสิไปอยู่เบิ่งบารัสเซียว่าซั่นพวกอีฮอดพวกอีเตยบ่อยากไปว่ะ
ซุ่มกันให้ไปอยากเขาหวานซุ่มเนี่ยอยากเบิง
อีเตยห้องอ้า
โอ้ยฉันไปเดินฮอลแลนด์เมืองเขาเสรีเนาะ
เฮ็ดหยังวะ
เออเมืองเขามันเสรีอยู่พุ่น
บัดที่เนียน ไปก็ไอ้เน่แมนไอ้เน่ไอเบียร์กับสั้นก็ฉันนี่แหละฉันก็ไปย่างเมือง อันฉันก็โทรหาหอดอันไอ้นั่นพี่แจ้แล้วอยู่หันเนาะพี่แจ้อันนี้มันอยู่หมองใดเขาเคยย่างเบิ่งแตะกินน่ะจะมันอยู่หมองใดฮึ ย่างไปจนพ่อ เขาเจ้าคือเขาเป็นเมืองเสรีไง
อีลุยไปซื้อหยังมา
บัน ย่างไปใส่กูอันเขาเจ้าสูบซ่าเสรีบ่
ครับ
เดี๋ยวจะกินซ่า พอดีเมาย่างเดี๋ยวพอดีเมา
ยิ้มมาก
ไปซื้ออย่างมากเหรอ
ไปซื้อหยังมา
เดี๋ยวจังหวะฟ้านี่หลังไม่
อะไร
บัดนี้
<laughs>
นี่
เราได้สดอยู่
เดี๋ยวไล่สดบัดนี้ อัน กับพากันตื่นเต้นละบัดนี้ พัดจังสิเลยบ่ มันอันวิดีโอคอลหาบักเนอโทรหาบักเนอโอ้ยเสียดายคักบอดเนอแฮงอยากไปมึงเปิดเป็นยูเป็นหมูกูเตอร์นะอยู่เป็นหมูกูเตอร์บักเนออยากไปบัดนี้
เอาคุณเติมมาอยู่บ่นี่
มึงพลาดแล้วมึงพลาดเดี๋ยวผู้ตัวมามื้ออื่นมึงพลาดแล้วบักเนอว่าซั่น มึงเนออู้เสียดายคักบอดเสียดายคักว่าซั่นบัดที่นี่อัน มันสิมีบาร์ บาร์ก็คือไปเบิ่งเขาเจ้าทำกิจกรรมแบบสดๆก็เลยส่วนอันก็เลยแบบไอ้เบียร์กับแพรวพราวกันห่าวดองๆไปเบิ่งบ่เฮาไปเบิ่งบ่
อืม
อัน
ความว่าบ่เคยเห็น
บัดสั้นอันปากเก่งๆอะสั่นโอ้ยไม่ไปไม่ไป ไอ้เนมก็ไม่ไปไม่ไปอู้ไม่ไปไม่ไปไม่ไปว่าสั่น มันน่ากลัวพะว่ามันจะสั่นเพิ่นน่ากลัวเพิ่นว่าบัดนี้ปากดีสรุปเลยว่าแพ้วกับเบียร์นี่อยากไปอยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งแต่ว่าอันเนมกับสั้นนี่บ่ บ่ บ่อย่างเดียว
มันพอไปเห็นจังซั่นแหละมันเป็นมันบ่ได้มันเอาเจ้าเคยเข้าใจบ่ว่า
กินข้าวแล้วเทื่ออยู่ว่าไปอยู่เมืองนอก
มัน
โอ้ยอย่าว่าบ่กิน
กลาย
คือกลับมาคือมีแต่กระดูกแท้
เป็นปีศาจตา
มันต้องเบิ่งแบบรุ่นๆมา
อย่าว่ากระดูกเถอะ
เอาคือจังเฮา
แรกๆ
จอยบ่
เอาเอ้ยคือว่า
อีห่ามึงกูกินแต่ขนมปัง
คือจังเฮานั่งอยู่ซื่อๆนี่
เฮ้ยจอยเบิดเบิ่งแน่
ไม่
เห็นพวกพี่บ่ายยางแก่ตา
รอยนี่มีแต่กระดูก
บ่จอย
แม่นบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
มันสิเป็น feel แบบ
ไปแก้ว่าเหมือนไงมัน
โอเคค่ะ
แม่นแม่น
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้แม่แกห่อมาให้แม่ภูแก
ปานนั้นมันอาจจะไปกิน
แม่นมัน
หุง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตอนแรกซันบอกว่าอยากกินข้าวไรซ์
ถ้าเป็นแต่อยากหัว
แบบเบิ่งมาแรกๆนี่นะ
เบอร์รี่ แล้วทีนี้ป้าแจ๋วเลยทำข้าวผัด
เห็นหัวเราแรกจะตะเบิ่ง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยไม่ได้กิน
ห่วย มันเอาเสือก
ก็เลยเอามาไว้
เสือกแล้วก็เป็นเหมือนดอกไม้ย้อนแสง
เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ละ
รอผัดพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
เงาว่าแม่นอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
ความ
ค่ะค่ะ
ตู้เย็นในนะ
ยาวประมาณจากเสานี่มาหอดปุ่นล่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ก็น่าจะให้แม่เราผัดให้พรุ่งนี้
เบิ่งแน่ละตาเบิ่งแน่ละตา
ฮะ
มีแต่กระดูกกลับมา
ซ้ำเก่า บ่แม่นคือแบบว่าเวลามื้อใดที่เพิ่นเฮ็ดอันมีข้าวเหนียวมีปลาแดกมีส้มตำเฮาก็กิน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 แต่ว่าเข้าใจบ่ว่าเวลาเฮาไปกินอาหารที่มันบ่ถูกปากเฮาน่ะอาหารอิตาเลียนเอ้ยอัน ผัวมีไกลว่า
อุ้ย ปวดฉี่แล้ว
อาหารอิตาเลียนบอกว่า
ไม่จับซื่อๆเด้
เพิ่นอยากนำเสนอเนาะเพิ่นก็ว่าแซ่บแม่นบ่อร่อยมันก็คือขึ้นชื่อคือว่าอังกฤษนี่อังกฤษต้องกินร้านนี้สินะเอาว่ากูก็บักเนิกอะเอาว่า เอาว่าอาหารหรูแห่งอังกฤษก็ไปนั่งกับบักเนอ พอเฮียตัวแล้วก็ตักให้เนาะแล้วก็นำเสนอแล้วก็ตัก มันแล้ว แล้วก็กินมันก็ เอาวะกูก็หิวข้าวเนาะ ก็ใส่คำแรกคำบักไงเด้อ แน่มึงหนากันกับบักเนอ บักเนอก็ หันหน้าไปหาพระเยตัว เข้าใจบ่
มันบ่ได้ถือปากเข้าคือว่า
ว่ามันบ่ใช่
มันแสบมันแสบแบบของเพิ่น
แต่ฝรั่งเขาชอบไงมันแซ่บเขาเจ้าน่ะนะ
แม่น
บัดที่นี่มันเป็นคือชีสอีหยังบูชีสอันชีสคือจังอัน
ชีสเน่าชีสหยังหรือเปล่า
คือจังชีสอัน มันเป็นคือจังนมงัวละบันคือจังพวกอัน อีหยังนอ
มันอาจจะเป็นข้าวข้าวได้ข้าวข้าว
ที่มันเป็นผงนม
เค็ม
ที่มันเป็นอันคือจังเขาจวดใส่อันชาไข่มุกกันนะที่เขาบีบใส่อันโปะชาไข่มุกอ่ะ
วิปครีม
โอ้วิปครีม
เออวิปมันคือจังวิปครีมนี่มันก็สิ ก็คิดอยู่ว่าอันนี้คือหยังว่าสนอกมันเป็นข้าวขาว เออคือเป็นตาแซ่บแต่สนอกเป็นข้าวขาวคือจังนมคือจังหยังสินะพญาตนก็ตักจวดโลดใส่จานกูเบ้มโลด ก็ลองมันกันหน้าว่าซั่น กินแล้วก็มันไห้
บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
เออ
บ่ได้บ่แซ่บธรรมดาเนี่ยมันบ่แซ่บอีหลี
มันบ่แม่นอาหารบ้านเจ้าของซ้ำเขาเจ้ามาบ้านเจ้าของเจ้าของนำเสนอว่าแซ่บคักบ้านบาทาเขาเจ้ากินบ่ถือปากเขาเจ้าได้หวาน
เออแม่น
บ่อันใดก็อาหารไทยแซ่บสุด
นั่นแหละเพิ่นมักปลาแดกตำบักหุ่ง
เอาเจ้าของอยู่ไทยเนาะอีนี่
บ
เพิ่นมักปลาแดกตำบักหุ่งเนาะ
่
อีแม่งถามว่ามื้อใดอันถามหาแต่ลูกสาวว่ามื้อใดลูกสาวสิมาผมมันไปเดือนหนึ่งพุ่นกูว่า
เออ เออ
เออเที่ยนี่บอดไปดูนี่ดีเลย
ไปโดนคัก
โดนมาค่ะ จนฮอด
ไป
โดนคักโดนแน่
โดนเดือนหนึงแล้วเนาะ
บ่แม่นเดือน
20กว่ามื้อ20 มื้อ
โดนคักอีหลีโดนจนลืมจ่ายงวดรถ
จนวันที่3ไปวันที่3
มันก็โทรมาทวงงวดรถ
ไปจนจอยเบิดพี่น้อง
จนฮอดวันที่ 27
บัดที่นี่มันกินอยู่ได้นานแต่ว่า
ตะกระดูก
มันสิมันกินบ่แซ่บอันล่ะ
โกโลอยู่
กระเจ้าข่อยบ้างข่อยป่วยไปกับพ่อล่ะบ่กินอยู่แต่ว่ามันบ่อุ่นท้อง
เออ แม่นๆมันบ่อุ่นท้องมันบ่แซ่บมันก็คือจังอันนี้
เออเฮาเคยกินทั้งเสียกินตับมะฮุ่งกินจังซี่มันบ่อุ่นท้องบาดแต่กินเพราะมันแล้วของซื่อ
เออ กินโก้ซื่อๆเด้กินหรูซื่อๆ
เออกินเพราะบ่หิว
คือจังเฮาไปกินภัตตาคารอาหารหรูๆจังซี่ล่ะเฮาถ่ายรูปลงกันบ่
สวัสดีค่ะ
อันอิหยังก็กุ้งรอบตอกล็อบสเตอร์นั่น
เสียดาย
โอ้ยมันก็บ่แซ่บส่ำกุ้งเต้นบ้านเฮาจ้อยนะ กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆแม่นบ่ บัดยำบัดที่นี่เอ้ยเป็นเนื้อฟุยๆเป็นแบบว่าเป็นคือสิเฮาคือจังสิแค้นนี่แหม
มันบ่เป็นตาเสียบคือได้รูปได้สิบอด
โอ้ยเพิ่นก็ภาพงามว่าซั่นล่ะเนาะ บัดกินลงไปเท่านั้นล่ะ
บอกแต่ว่าอยู่ไทยเขาก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้พวกกุ้งล็อบสเตอร์พวกอันนี้อยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่
ก็เจ้าเฮ็ดถือปากเฮาหรือ
มันไปสำเราเลยเนาะ
แม่มันถือปากเฮา
เปล่า เออ เพิ่นทางบุญเพิ่นก็เฮ็ด
บัญชี บัตรชีดบัตรชีดบัดนี้อุ๊ย
เอาไปยุ้ยเจ้าก็บอกเก้าอี้สูบออกนั่ง 2,000กับ
บัญชีคือจังอัน
ว่านั่งเบิดมือแล้ว 2,000เท่ากับ
5,000 เหรียญ
ชีสมันเป็นคือจังนมบูดนี่แหม
ไอ้ต้นหักหันล้นที่คอย
มันมีหลายรสได้ชีสน่ะ
แม่นชีสเขาเจ้าอั่นเป็นชีสแท้
แม่นจ้ะ
บกวนบกวน
มันนี่มันสิออกอันนั้นได้บอดมันสิออกข้าวๆจากหน่อยบ่
ก็ได้เดือนละ10,000 เหรียญ สู้เหรียญ
แต่ว่าอันแนวอันประทับใจนั้นแม่นอันประทับ
คือจังที่มาโดนไหม
ชีสก็ชีส
ปะ
คอย
ก็เฮ็ดมาจากนมงัวนี่ล่ะ
ช่วงเฮาได้เนาะเฮาเฮ็ดเฮาเพจเนาะเพจละ
หอยฮอลแลนด์ หอยแมงภู่บ้านเขาแม่หอยใหญ่ๆนั่นแซ่บ
4,000 ตัวเอง
เออสะอ่อนเนาะ
แล้วก็หอยอันหอยนางรมแหม
หอยนางรมนั่น
บ้านเฮานี่บ่สามตัวนี่จักบาทแล้วนี่ตัวใหญ่ๆนี่แต่อยู่นั่นไปงุ้มเอารถแหม
กินหอยนางรมล่ะมื้อนั้นก็ได้เข้าโรงพยาบาล
บ่ อันนี้ไปงุ้มเอาเลยเด้ ไปหยิบเอาเลยไปเก็บเอาเลย
คอย
บู
ทะเลน้ำเขาบกลงก็ไปเก็บเอา
เนี่ย คอยหูจัก
กินหอยนางรมกับหอย
เพิ่นแล้วแต่เรา
เอานั่ง
หอม
คือเคยเหตุงานกัน
พอลุง
เราก็ตลก
คุณหมอวาน
เมียนเข้ามาแค่
ไม่เป็นไรค่ะว่าซั่นนั่น
ผู้ชาย
งาม
คนไข้
คือ
<coughs> คนไข้มาถึงพัทยาแล้วนะว่าซั่นคุณหมอว่า
คุยกัน เราคือฟัง
เออ
โรคยอดฮิตเลยว่าซั่น
แต่เรา แม่กูถามกู
เอาดีดี
เขาสิบอกหวานบอกแต่เขาคืองามเดิน <laughs>
เขานิ่งๆก็เป็นคือจังพี่ยุ้ยว่างามอีหลี ยังก็บ่ได้สิงามอีหลี
<laughs>
งามงาม
แล้วมาเฮ็ดหนังสินะ
เลิศเขาจะเอานี้ลุยไปอยู่ ที่เอาอัน
โอ้ย เขาอยู่น้ำแล้วเขาสบายใจเขาจะอยู่ในคนเฮา
ไปดูการตลาดเด้มาที่นี่
ผู้ขี่ให้แต่ได้
แพรวพราวก็สิส่งลูกน้องไป
มันจะ
เราก็
งาน
มาดามไก่ก็สิพาเดินสาย
หาเงินเราก็หาเงินหลายๆเนาะแต่ละเดือน
หาเงินเก่งเนาะ
นี่ลุยก็ต้องไปคุ้มลูกน้องบัดนี้
4-5 แสน เกินเครื่องละเครื่อง
แต่ว่ามันเป็นเมืองยางเด้อ
ผู้มือนี่บอกของเขาออกจากความร้อนมันถึงบ่ได้
มันยางเด้นาง
บ่ได้
อืม
เว้าไปบอดเว้าหนูฟังอยู่นี่
แต่ว่าเราขยันเฮ็ดคลิปเลยนี่
ชีสเขามีหลายแบบ
เราบอกว่า
มันหลาย
เราไล่สดก็ไปฟังเราในนอกไล่ดึก
ตื่นเช้ามามื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งแต่ละมื้อนี่
เอาเราตื่น
คือจังอัน
เราว่า
เขานอน
เราต้องได้7คลิปต่อมื้อ
อืม
อันยังนับ
คือจังอีหยังบุ
ยอดวิวหน่อยก็สร้างมันแต่ว่ามันหลายคลิปเป็นบอก
คลิปสั้นคลิปยาวคลิปเรียวจังซี่นะ
พี่น้องเบิ่งอันเบิ่งแม่ยา
คนกดไลค์เราก็หลายคนละ
หาแนวกินมาไว้ให้
ยอดวิวหน่อยก็สร้างมันแต่ว่ามันหลายคลิปเป็นบ่ล่ะมันก็ได้หลายเองมันก็เรา
นี่
เราเฮ็ดมื้อละ7คลิปต่อ
นี่ส้มตำทอดนี่ของโปรด ของโปรดแพรวพราว
กลับมาเฮ็ด YouTube ได้100เหรียญ100 กว่าเหรียญอยู่
นี่
ขนาดคนเบิ่งบ่หลายมันบ่เบิ่ง
ได้หลายบ่ครับ
นี่
คนติดตามเป็นไรไปเลยนี่ โอ้คนติดตามอะไรเนี่ย
กระโดดแล้วมันถิ่มมันไว้แบบหลายปีนึง
โอ้ยตะกี้ก็เฮ็ด YouTube นั่นล่ะ
อ้าวตัดคลิปบานที่เท่า
อืม
นี่ลุย Channel โอเดียว Channel ตะกี้
บอกกลับไปเฮ็ดมันประมาณ3 ปี
มีเพจชื่อเหมือนแม่อ๋อ
พ่อกลับไปเฮ็ด
เพิ่นสิแม่นตัวจริงล่ะข่อยสิเป็นตัวปลอม อันนี้สิแม่นปลอมผู้ไล่สดนี่น่ะสิเป็นของปลอม
เพิ่นฟังเฮาเว้าหาปัญหาหาพันหก
เออ ขอบคุณค่ะพี่น้อง
บอกกันที่จังว่าเห็นกัน
สิได้ประชุมอันประชุมใหญ่อยู่ประชุมทีมงานนี่กลับมานี่เริ่มจริงจังได้บัดนี่
นั่น
เพจนาริตาโตเกียวเขาว่าเป็นเพจมึง
โอ้ย
บ่แม่นเด้อ
เออ
เป็นบ้า
จ้า
แต่บอลลงหยังปั๊บของก็ไปลงปั๊บเป็นมาล่ะ
แม่น
กูมีรอยกูมีดูนี่เด้อเพจ SP ใช่ไหม PP Music อันละกันแพรวพราวแล้วก็เพจอันที่ว่าอันตั้งไว้ถ้าสำรองเวลามันถือบอกถึงหยังน่ะ บ่มีฮอดเวลาสิไปอับถามเนี่ย
ไม่เวลาไปลงที
เวลาสินอนก็ยังบ่มีอยู่
เพราะฉันเขาว่าฉันเป็นแอดมินเพจนั่นเพจนี่นะแต่เพจเจ้าของยังลงบ่ทัวอยู่ เพจหนึ่งยังให้ยายเย้าได้ลง
เสียเวลาเดี๋ยวไปลงที
คือเก่งแท้เฮาคือเก่งแท้ เฮาเป็นนินจา
พวกหนูบ่ได้เป็นแอดมินเพจไผเด้อจ้าของบอดแพ้วของพี่ยุ้ยก็ได้
น่ากินมากทานให้อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าว่าแต่ลูกน้องในวงเป็นผู้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
คืออยู่บ่ตอนผมสอน
ผู้ตัดหญ้าอยู่บ้าน
คือ มึงสิแต่งมึงสิขึ้นห้านบ่นี่
ฮะ
มึงสิขึ้นห้านบ่นี่
บอ
ตะวันเขา
แสดงยัง
มื้อวันที่26เขาแจ้งบทให้มึงอะดิ
เออ26ก็ขึ้นก็ได้
มันดียิ้มหงอ่ะเจอในเป็น
<coughs> มีละครมันบ่
แม่เขาต้องซ้อมละคร25แต่ว่าเขาวางโครงเรื่องไว้แล้ว
ผู้ชายแม่
แต่ว่าเราต้องมาประชุมกันว่า แจกแจงบทไปคร่าวๆแล้วแต่ว่าเขาต้องมาระดมความคิดกัน ในระหว่างกึ่งกลางเรื่องเนี่ยเขาสิสอดแทรกหยังใส่อีกจังซี่นะ แต่ว่าอันฉากเริ่มกับฉากจบนี่เตรียมไว้แล้ว
ว่าแต่ขึ้นกระจบเลยซะแม่จังบ่ได้รู้
หมูฉันก็คิดละครมาอยู่
บ่
ก็เอาเรื่องนี้ล่ะอันเรื่องอันเพิ่นคิดไว้แล้วนี่ล่ะ
เรื่องใด
อันนั้นก็จังไปเฮ็ดอันนี้ก็ได้
แม่อยู่ก็คิดมากในเรื่องหนึ่ง
เรื่องหยังตา
เรื่องยัง
อ้ายเมาวันเผาหนอง
อิหยังก็
ชื่อเรื่อง
อ้ายเมา
ละคร
มึงน่ะมันเฮีย
อ้ายเมาวันเผาหนอง
อ๋อ
นี่คือใจกระเป๋าไม่รู้
กับตำแจวข้างโบสถ์
อยู่พุ่นเป็นแล้ว
จะไปจีบสาวไม่ไป เออเดี๋ยวกระเป๋าแม่น้องนะไปน้องบอกกระเป๋าแม่น้อง
ม่วนรักอันสวนยางพารา
แม่น
โอ้ย
<laughs>
ยากไปท่าอยู่ป้ายากอีก
บ่แล้วเพิ่นมีตำนานอยู่
โอ้
เออ
อ๋อหนูได้ไปแล้วมันไปเก็บเห็ด ไปลอกสวนยาง
แม่นี่ลุยกับตัวปลอมแพ้วกับตัวปลอมมื้อนี้ อืม
ขนาดเป็นงานมันไม่
เดี๋ยวตัวปลอมไล่สดตัวจริงเม่นรั่วๆซั่นพัฒนันโทรรักษาเม่นรั่วเป็นรั่ว
ติดที่เก่า
กูเอามือใดเม่นซั่นได้เดี๋ยวนี้
เอ้า ก็ตอนนี้หนูทักเออหนูโซเมบอดเบิ่งอะดิ แล้วมันหนูวิดีโอคอลไปด่ามันเลยเมื่อนั้นพัฒนาหนูชนรักษาเนี่ย ตัวปลอม ดึกดื่นเนาะ
อืม คิดถึงแม่สองคนมากค่ะคิดถึงค่ะ
ต้องหลับงานที่เลยตีหนึ่งที่บน เออตีหนึ่ง
มาด้วยพี่น้อง
กลางคืนหรือว่าหลับ
ไอ้ตาอย่าบอกว่าสันน้องไม้วรัญญาคิดถึงจังเลยลูกอยากเห็นสันดังลูกจังเลย
น้องงามเลยเด้ตาว่าให้น้องบ่ได้เลยเด้
แม่อยากเห็นหูดังหนูมากเลยลูก
บอกเขาบ่อยากบอกน้ำข้นฝันปานใด
แต่ว่ามาลั่นย่าน่ะคุ้มค่าเก็บ
น้องกำมันซุมือนี่น้องหันข้างว่าน้ำเด้ซุมือนี่
แมน
น้อง
แต่ว่า
ตาว่าไงตา
ลั่นย่าคุ้มค่าเก็บอยู่ดอกหน้าเปลี่ยนมาคัก
เออ บ่คือ
คุ้มค่ามันเก็บอยู่
เห็นและบ่เห็นมันและบ่
เห็นแล้วเบื่อแล้ว
บ่ทันเห็น
แต่ว่าเห็นตัวจริง
หมอเสริมดังนี่เห็นและบ่
เก็บอยู่ในความหมาย
บ่เห็นตัวจริงดอก
อ๋อ
เมื่อนั้นโทรหาโทรมาอันคอยโทรไปนี่แหละเพิ่นได้บอกก็เจเล่เจเล่เอื้อยงามบ่ซั่นเพิ่นว่าเจเล่โอ้ยคืออยู่ครับเอื้อยว่าซั่น
คือเก่า
คือเก่าครับว่าซั่นเจเล่ว่า
เจเลนแห่งเว้ากวน
เออนี่เดี๋ยวไม่มีมาเบิ่งแล้วนี่เอามึงมานั่งซะก่อนนี่กูสิไปส่งกาแฟกูอยากกินกาแฟเผา
อีฮอนกินมื้อละ3ซองพุ่นเด้
คำบันไดก็กินกาแฟ
เอาอยากกิน มันนี่บ่ทันได้กินเดี๋ยวนี้ ซ่านแห่งจมให้ฉันอยู่กินอะไรนักหนากินทำไมดีท็อกเพิ่นมาเฮาจอย
โมเมนต์เราจอยย้อนเรากินกาแฟนี่แหละมันเผาผัก
จอยอีหลีมีแตะกระดูก
บัวดีท็อกก็บ่ได้กินเด้ออยู่พุ่นน่ะ มันอันนี้มันเดินทางมันสิขี้เหี้ย แต่ว่าดีท็อกเอ้ยแต่ว่ากาแฟนี่ก็กินอยู่แต่ว่าบ่ได้กินซุมื้อ
มื้อว่างยังกินสิบ่แม่
แม่แพรแม่ยุ้ยคิดถึงที่สุดคิดถึงค่ะ เพลงเอาเพลงมันๆนะเพลงช้า
เงียบ
แม่อะไรนะโอ้ยแพรวพราวนี่วงแพรวพราวนี่บ่ได้ร้องดอกเพลงอันซ่าหลายเพลงปานนั้น อันผู้ใดอัน เพลงซ่านี่ก็ตัดออกเบิด
ไม่กินเขา
แต่เพลงเจ้าของยังบ่อยากร้องอยู่มาแล้วกู
ว่าพี่ไม่กินเขียวมาก อะไรอย่างมาก
สรุปแล้วอันกลับมากินเบียร์ได้แล้วบ่
เดินตนเขากิน
ล้นด่วนเทือนบ่
แล้วไปขอหมอ
เจ๊เย้าก็บ่ได้กินแล้วบ่
บ่กิน
ในเจ้าเราป่วยอีกเหรอดิถ้าเป็นลิ้นที่ดวงได้บัตร ลิ้นที่ดวงแตกเลือด
แน่
เมื่อไหร่ไปไทยเป็นเรื่อง
ออก
เจ้าคือบ่ดีเท่าเขาไปกินซะ
คอยกระเป๋าไปหาหมอรถหมอผู้บอกรอเนี่ยก็มาบอกคนช่วยส่งว่าตรวจดาบไป
ฮะ
หมอผู้บอกรอยิ่งโรงพยาบาลมุกอินเตอร์แล้วหมอ
ผู้รอ
พอมัน
รอบ่รอเขากับตรวจเบิดนั่นล่ะเนาะ ฮะ
คอยก็เก่งบอกว่าแต่ว่าบ่อยไงคอยได้อย่างนี้คอยก็ทอดว่า
เป็นไงบ้างเนาะหนุ่มบ้านนอก
เอา ซ้ำอันนั้นเด้
เอาพระมาฝากครับพระฝรั่ง
โอ้
<laughs> ฝรั่ง
เออฝรั่ง
คือว่าพาฝรั่งลวก
พาฝรั่งกับมีบ่ลูก
คิงเขาเจ้านะเจ้าฟ้าชายชาวอย่างนั้น
อ๋อเหรียญเขา
เหรียญเพื่อนเหรียญที่ระลึก
ซ้ำไปตรวจมะเร็งปากมดลูกอันที่แรกนั่นล่ะ
อันนี้ซื้อมาฝากแม่เย้าด้วยนี่
อยากอายหมอเนาะ
ขอบคุณครับอะไรนั่นโอ้
มันอยาก
ถูกใจแม่ว่า
อิหยังน่ะ
แนวหมักไม่เย้า
เออ อาร์เซนอลอาร์เซนอล น่ามาไงอะ
บักเนอจักได้อีหยังจิกๆจอกหลอกดีๆเด้อ
อะไรไปเรียกอะไรเรียกอะไรแต่ยังว่าฝากแม่นะ
นี่ดิ
บักเนอมันได้แต่แนวจิกๆจอกหลอกอุ้ยไผ่บ่
โอ้ย
อุ้ย
คือเบาแห้งแท้
เลิกแม่เจอเลย
อียุยอันนี้แหละอาจารย์เผาไผ่กูสมัยเรียน อีหลี ไผ่อันมันเป็นรูปการบินไทยหรือไผ่อีหยังเฮาตอนนั้น อาจารย์วิศิศักดิ์เผาไผ่กูตะกี้ ศูนย์นี่คู่ว่าซั่นนี่
อาจารย์วิสิต เออ
อุ้ยเลิศ มาตีดามี่
โอ้ย
หนาไม่เป็นยังไง
นี่ไง
โอ้
งาม
ของฝากจากลูกชายนะคะ
แบบงามแบบงาม
สวัสดีครับ
มาจากประเทศใดลูกนี่
อุ้ยคือ
ประเทศอังกฤษครับลอนดอน
โอ้
พระฝรั่งครับพระฝรั่ง
พาฝรั่ง เอาอีหยังนี่มาสับชอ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 
เอาไพ่อาร์เซนอลมันของเล่นที่สุดแล้วพี่น้องมันของจริง
เอามันเป็นไผ่กระดาษ
ของเล่นของเล่นแมนมันเป็นของฝากพี่น้องว่ามันอันแนวเล่นดอก
เออมันเป็นของฝาก
ของ
แต่ว่าก็หา12ใบอยู่ครบอยู่
เอามาดูดวงเอามาดูดวงเอามาดูดวง
หนามันแบบงามเนาะ
หลังมันสวย
หนาแบบงาม
หลังก็สวย
เป็นกรดไหลย้อนกินดีหอได้ไหมควรกินค่ะทุกคน นี่เลิศเลิศ
เออ
โอ้ย
นี่ มาตีดามีเขา
โอ้ย
จริงๆ ผ่อนคลายสมองแหงเครียดว่าบ่อมอีโต <laughs> อันบ่เรื่องอันไปตรวจมะเร็งปากมดลูกเนาะอันเฮากับเบิ่งข่าวมันบ่ว่าเขาให้ตรวจปีละครั้งแม่นบ่เฮาก็ย่านเป็นก็ย่านเด้บัดนี้
เนี่ย แต่ครบปีแล้วก็สิได้ไปตรวจอีกอยู่นี่
ย่านบัดที่นี่ไปตรวจน้ำหมอหมอเป็นผู้ชาย
เขาสวยสวย
สวย
ตั้งแต่กี้อยู่น้ำยาเทพอยู่ยาเทพพาไป
บ่ตรวจ35 ปี
เหรียญพวกนี้มันมีราคาไปเรื่อยเลยนี่
แม่นแต่กี้อีแม่อัน บาดนี้อันอยากอาย
ใช่ไหมครับ
ใช่เหรียญรุ่นเก่าๆเห็นไหมที่เขาไปเจอแล้วก็ไปขาย
หมอ คืออยากอายเฮ็ดจังไดวะแต่ว่าก็ย่านเป็น
มันเหมือนของที่ระลึกของพระเจ้าครับ
ใช่
บานไปมันผู้เฒ่าก็ไปคือกัน
รถไฟ
บาน เขาไปในห้อง
ขอบคุณครับลูก
ผู้เฒ่าสองเฒ่าเพิ่นขึ้นไปเขาไปก่อน
ของโปรดแม่เลยนะเนี่ย
เอาวะว่าซั่นแต่ว่าเฮาก็เก็บอาการนี่เฮาก็อยากอายเฮาบ่กล้าแต่ว่ายายเฒ่าๆนั่นเพิ่นขึ้นตรวจก่อน ยายกางขาออกอาสันโอ้ยเนาะคุณหมอก็ได้
อีนี่จะว่าแสดงหยังให้หมู่ฟัง
หมอแมนเขาก็เลยว่ากูเลยเศร้าอายจ่อยนะเข้าใจปะ อันยายนี่เอาขาขึ้นไปทั้งนี้นี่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  กำลังจะโยกขาขึ้นมันก็หูไปโอ้ยเนาะคุณหมอก็ได้ <laughs> แล้วเข้าใจปะ ขนาดผู้เฒ่าเพิ่นก็ยังอยากอายเอา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ